โอ้ตอนแรกก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาสุดท้ายจบแล้วนะคะพี่กรณีพระกู้เงินโยมแล้วเอากุญแจโบสถ์ค้ำประกันนะคะ
ครับ อืมเพลงของพี่แอดคาราบาวเขาเคยแต่งเพลงชื่อว่าสมภารเซ้งโบสถ์
ร้องไง
<laughs> ก็คือเป็นสมภารเนี่ยนะฮะเอาโบสถ์ไปเซ้งโบสถ์เนี่ยเหมือนประเทศอ่ะ
อ่ะ อืมอืม
ก็เขาเปรียบเปรยเหมือนนายกเป็นสมภารแล้วเอาประเทศไปกู้เงินอะไรเงี้ยก็เขาเรียกว่าสมภารเซ้งเซ้งโบสถ์
อ๋อ อ่า แต่นี้ตรงตัวเลยเนี่ย
อันเนี้ยไปยืมเงินชาวบ้านมาเก้าล้าน
เออ
และไม่จ่ายเขาแล้วเอากุญแจโบสถ์ไปให้เขา
ค่ะ อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะโบสถ์กูจะยึดไปได้ยังไงวะ
เออ
กูจะยึดไปเป็นอพาร์ตเมนต์ได้เหรอโบสถ์
เออ
โบสถ์มันต้องไว้ทำกิจกรรมทางศาสนา
อยู่ในพื้นที่สงฆ์ด้วย
อยู่ในพื้นที่สงฆ์ธรณีสงฆ์เพราะนั้นไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเอาไปก่อน
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ได้ยืมเพราะไม่มีสัญญาเงินกู้ตอนแรกนะแต่โยมที่ให้ยืมเงินเนี่ยเขาบอกว่ามีการเซ็นรับหนี้
เออ และรับสภาพนี่
นะ รับสภาพหนี้เพราะนั้นเมื่อคืนนี้นะเจ้าคณะตำบลก็เลยเรียกไปยามวิกาลทั้งสมภารทั้งสีกาสรุปสมภารบอกว่างั้นเดี๋ยวจะขอใช้กันแล้วกัน
อืม อ๋อจะคืนเอาตกลงยืมจริงนี่
อ่า ก็ยืมจะให้อย่างงี้